วินยาสะโย10 นาทีนะคะเป็นท่าง่ายๆแต่ว่าเราจะใช้ ลมหายใจแบบอุจจยีในการช่วยในการฝึกนะคะวันนี้นะคะ การหายใจแบบอุจจยีเป็นยังไงคือการที่หายใจเข้าหายใจออกให้สัมพันธ์กันแล้วใช้กระดูกต้นคอในการช่วย เพิ่ม ขยายลมหายใจเพิ่มมากขึ้นนะคะปกติเราหายใจเข้าหายใจออกเราไม่ได้โฟกัสที่ลมหายใจใช่ไหมแต่วันนี้เราจะ เอา เหมือนเราจะเอากล้ามเนื้อต้นคอเข้าไปช่วยในการจับเวลาหายใจนะคะมันจะช่วยทำให้ สำหรับคนที่เหงื่อออกน้อยเหงื่อออกเพิ่มได้ด้วยนะคะแล้วก็รับออกซิเจนเพิ่มการ หายใจแบบอุจจยี พร้อมกับฝึกท่าโยคะไปด้วยเนี่ยจะช่วยทำให้ท่าโยคะเนี่ยได้ประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ จะเป็นลำตัวจะอยู่ที่นักเรียนที่ทำใหม่ๆไม่สามารถดันอกไปหาขาเหยียดขาตรงไม่ได้นะคะ เริ่มจาก ถ้ารู้สึกตึงมากเหยียดขาไม่ได้นะคะเดินเท้าเข้ามา ให้มันใกล้เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะให้ขางอเล็กน้อยได้แต่ว่าหลังเรายืดได้ขึ้นนะคะแล้วน้ำหนักกลับไปที่ส้นเท้านะคะเพื่อไม่ให้เราไปเกร็งที่หัวไหล่หรือสะบักมากเกินไปนะคะอันนี้เป็น option สำหรับนักเรียนใหม่ที่เพิ่งฝึก Downward Facing Dog นะคะ จากท่านี้ ในวินยาสะจะต้อง flow ไปด้านหน้าเป็น plank เนาะ แล้วถ้าเราโน้ตัวไปด้านหน้า plank มันจะไม่ได้ขยับอะไรเลยเราก็เลื่อนเท้าไปด้านหลังเพิ่มเนาะ ถ้าเราขาเมื่อกี้เราขยับเท้าออกไปให้ได้ alignment ของ plank ก่อนนะคะ พอมาถึง plank แล้ว ต่อไปลงชตุลังค่าคือเข่าอกคางวางพื้นค่ะ แล้ววางหลังเท้าแล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้นเป็น down dog ค่ะ หรือจะเป็น cobra ถ้า cobra ก็คือสะโพกจะติดอยู่กับพื้นนะคะงอศอกลงเล็กน้อย เชิดหน้าขึ้น แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมา เป็น downward facing dog ค่ะ จาก Downward Facing Dog แล้วโล้ตัวไปด้านหน้าเป็น plank ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเข่าอกคางวางพื้นค่ะ แนบหลังเท้าลงที่พื้นนะคะ แล้วค่อยๆดันสะโพกขึ้นค่ะ เป็น คอบบ้าเนาะ แล้วตั้งส้นเท้าขึ้นแล้วยกลำตัวขึ้นเป็น Downward Facing Dog ค่ะ เป็นท่าแพลงค่ะ เข่าอกคางวางพื้นค่ะ อันนี้ไม่สอนแล้วนะคะ อันนี้พาทำตามแล้วเนาะ เป็น Baby Cobra แล้วหายใจออกแล้วค่อยๆดันอกยกสะโพกขึ้นเป็น Downward Facing Dog ค่ะ จัด Alignment ของเรานะคะ ค้างไว้3รอบลมหายใจได้เลยนะคะ ให้เวลากับร่างกายของเรานะคะ นั่งลงพับส้นเท้า แล้วหมอบกราบค่ะ พักอยู่ในท่านี้สักครู่3รอบลมหายใจ ค้างไว้3 2 1 นะคะ ส่งที่ต้นแขนกับสะบักของเรานะคะ มือกว้างเท่ากับความกว้างของหัวไหล่ค่ะ เข่ากว้างเท่ากับความกว้างของสะโพกค่ะ เหยียดขาขวาไปด้านหลังค่ะ แขม่วท้องม้วนก้นกบ ดึงสะโพกขึ้นค่ะ อยู่กันค้างในท่านี้3รอบลมหายใจค่ะ หายใจแบบอุจจยีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ค่อยๆวางเข่าขวาลงค่ะ หายใจเข้าเหยียดไป เท้าซ้ายไปค่ะ นิ้วเท้าให้อยู่ใต้ส้นเท้านะคะ โก่งหลังม้วนก้นกบค่ะ
เอาลูกมา กินยัง เอากิน เดี๋ยวแม่อาบน้ำก่อน
สำหรับกรณีสำหรับผู้ฝึกใหม่นะคะ อาจจะเจ็บข้อมือนะคะ อาจจะลงน้ำหนักที่ข้อมือไม่ถูกนะคะ ควรจะกางนิ้วมือกว้างๆกดน้ำหนักจะไปอยู่ที่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ ไม่เอาสันมือในการรับน้ำหนักนะคะ น้ำหนักจะไม่ได้ลงที่ข้อมือนะคะ กลับมาที่ข้อมือค่ะ กลับไปสู่ท่าเด็กอีกหนึ่งรอบค่ะ ครบ3รอบลมหายใจแล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งทับบนส้นเท้าค่ะ รวบเข่าชิดกันนะคะขยับมาอยู่กลางเสื่อนะคะ โอเคค่ะ ค่อยๆหายใจเข้าวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ม้วนก้นกบเข้ามานิดนึงนะคะ หลังล่างไม่แอนนะคะ ไม่แอนแบบนี้นะคะ วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะ หายใจออกค่ะ วาดมือด้านหลังค่ะ ประสานมือไว้ด้านหลังค่ะ หมุนหัวไหล่ค่ะ เปิดอกค่ะ บีบสะบักเข้าหากันนะคะ มองไปด้านหน้าค่ะ ค้างท่าไว้นะคะ ใครสามารถวางกำปั้นลงไว้ที่เสื่อได้วางนะคะ เปิดอกเยอะๆค่ะ มองไปด้านหน้าค่ะ 3รอบลมหายใจค่ะ ครบ3รอบลมหายใจนะคะ ยกตัวขึ้นมาค่ะ หายใจออกค่อยๆพับตัวลงค่ะ พับจากข้อต่อสะโพกนะคะ หลังล่างหลังกลาง แล้ววางหน้าผากลงนะคะ ค่อยๆเหยียดแขนขึ้นค่ะ เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะนะคะ ใครที่เป็นไฮเปอร์นะคะ ไม่ต้องบีบมือเข้าหากันนะคะ ให้โยกฝ่ามือออกนะคะ สำหรับคนที่ ข้อศอกแอ่นนะคะ ถ้าใครไม่เป็นไฮเปอร์บีบ เข้าหากันนะคะ ถ้าใครหัวไหล่ติดนะคะ ยกแบบนี้ไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะคะ มือขวาจับที่ข้อศอกซ้าย มือซ้ายจับที่ข้อศอกขวาแทนก็ได้นะคะ หรือ วางแขนลงไปเลยก็ได้นะคะ 3รอบลมหายใจค่ะ น้ำหนักไม่ไว้ที่หน้าผากนะคะ แค่เอาหน้าผากแตะพื้นเฉยๆนะคะ น้ำหนักยังอยู่ที่ ต้นขาและแกนกลางลำตัวนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วค่อยๆค่ะ รวบเท้าชิดกันนะคะ กระดกปลายเท้าขึ้นค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ เป็นท่าปัจฉิโมตานาสนะนะคะ เหยียดขา หา ปลายเสื่อนะคะ เราจะเฟล็กปลายเท้าเข้าหาลำตัวนะคะ ยืดหลังตรงไว้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะไหล่ห่างหูค่ะ หัวไหล่ไม่ยกขึ้นนะคะ กดไหล่ลงนะคะ หายใจเข้าเขม่วท้องค่ะ หายใจออกค่อยๆพับตัวลงค่ะ มือจับขอบเท้าส้นเท้าหรือปลายนิ้วเท้าเอาที่ร่างกายเราไหวนะคะ พับจากข้อต่อสะโพกนะคะ พับลงไม่ลึกไม่เป็นไรขอให้หลังเราตรงนะคะ สำหรับใครที่ฝึกใหม่ให้หาผ้าขนหนูนะคะ หรือผ้าพันคอเข็มขัดก็ได้นะคะ คล้องปลายเท้าแล้วดึงเชือกเข้าหาตัวนะคะ ยืดขาไว้ หายใจเข้ายืดอกขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่อยๆพับ เพิ่มไปนะคะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ฟังเสียงร่างกายของเราดีๆค่ะ โอเคค่ะ เราจะอยู่ที่ปัจฉิโมตานาสนะ 3 รอบลมหายใจนะคะ เวลาเข้าท่าให้เรารู้สึกว่าเราเข้าท่า ในท่าที่เรารู้สึกสบายที่สุดนะคะ ทุกครั้งที่เข้าท่าจะต้องอยู่ในท่าที่สบายที่สุดนะคะ อยู่กับท่านี้ 3 รอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวยกแขนขึ้นค่ะ กอดเข่าชิดอกนะคะ เป็นการ แก้จากท่าเมื่อกี้นะคะ ท่าปัจฉิโมตานาสนะนะคะ เป็นการ ดันหลังท่านก็เลยแก้ด้วยท่ากอดเข่าชิดอกนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 คลายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวินยาสะในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ